รวม 3 ไอเทม ตัวช่วยที่จะทำให้คุณเดินสบายเท้ามากขึ้น เดินเยอะแค่ไหนก็ไม่ปวดเท้าค่ะ เชื่อว่าใครหลาย ๆ คนนะคะ ก็ต้องการรองเท้าที่เดินสบายเท้า ลุยได้ทั้งวัน แต่ว่าบางรุ่นเนี่ยก็สวยถูกใจ แต่ต้องแลกด้วยอาการปวดเท้าก็ไม่ไหวนะคะ วันนี้ค่ะจอยก็จะมาแนะนำไอเทมเด็ดที่จะช่วยเสริมรองเท้า ช่วยทำให้ประสบการณ์การใส่รองเท้าของคุณฟินมากยิ่งขึ้น หมดกังวลปัญหาปวดเท้าได้เลยทีเดียว ไอเทมที่ว่านี้นะคะก็มีอยู่ 3 ตัวด้วยกันนะคะ นั่นก็คือรุ่น 45 100 และก็ 102 ค่ะ หลายๆคนคงสงสัยใช่ไหมคะว่าเจ้า 3 ตัวเนี่ยมันแตกต่างกันยังไง ใช้งานยังไง แล้วเหมาะกับรองเท้าประเภทไหน วันนี้จะมาเปรียบเทียบให้ดูค่ะ ตามมาดูกันที่คุณสมบัติและก็จุดเด่นของเจ้าตัว 3 แผ่นนี้นะคะ จุดเด่นของแผ่นรุ่น 45 ค่ะ ตัวนี้ผลิตจาก rubber หนา นิ่ม แถมมีความยืดหยุ่น ช่วยกระจายน้ำหนักได้ในเวลาเดิน หรือออกกำลังกายค่ะสำหรับรุ่น 100 นะคะ ถ้าสังเกตกันดีๆนะคะ ตัวนี้นะคะจะมีปุ่มนูนเต็มแผ่นที่ช่วยกระจายน้ำหนัก และลดการกดทับได้ทั้งฝ่าเท้า และตรงบริเวณส้นเท้านะคะ ออกแบบนูนเป็นพิเศษ เพื่อลดอาการปวดส้นเท้า เวลาเดินหรือยืนนานๆค่ะ มาที่รุ่น 102 ค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะมีปุ่มนูนเพียงเล็กน้อยนะคะ บนแผ่นที่จะช่วยกระจายน้ำหนัก และตรงบริเวณส้นเท้าค่ะ จะออกแบบนูนเป็นพิเศษ เพื่อลดอาการปวดส้นเท้า เวลาเดินหรือยืนนานๆเหมือนกับรุ่น 100 เลยค่ะ มาต่อกันที่คุณสมบัติเลยนะคะ เจ้า 3 ตัวนี้จริงๆแล้วเนี่ยเราออกแบบมาช่วยให้เดินสบายเท้า ลดอาการปวดเท้า ที่สำคัญค่ะ ยังช่วยในการลดอาการหลวมได้ 1-2 เบอร์ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับประเภทของรองเท้าด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเจ้า 3 ตัวนี้จะมีคุณสมบัติที่คล้ายคลึงกันมากๆค่ะ และเมื่อมันดีเหมือนกันขนาดนี้นะคะ จะเลือกใช้งานกับรองเท้าประเภทไหนค่ะ ดังนั้นค่ะเจินจะมาเปรียบเทียบรูปทรงขนาดและก็น้ำหนักให้ดูกันค่ะสำหรับรุ่น 45 นะคะ ก็จะมีรูปทรงที่ค่อนข้างกว้าง แผ่นเรียบนะคะ หนา1เซนติเมตรทำด้วยวัสดุ rubber และก็บุผ้าด้านบนค่ะ ส่วนรุ่น 100 นะคะ ก็จะมีรูปทรงที่เรียวยาวกว่านะคะ เหมาะกับรองเท้าทรงหน้าแคบ เจ้ารุ่นนี้นะคะก็จะมีความหนาเพียง 0.5 เซนติเมตรนะคะ และวัสดุก็ผลิตจาก rubber เกรดพิเศษ ด้านบนนะคะจะบุด้วยผ้าใยสังเคราะห์ที่ระบายอากาศได้เป็นอย่างดีค่ะ ส่วนเจ้าตัว 102 นะคะ ถ้าสังเกตดีๆนะคะ เจ้าตัวนี้จะมีความแคบกว่ารุ่นที่ผ่านมานะคะ เพราะฉะนั้นก็เหมาะกับรองเท้าทรงแคบทุกประเภท ความหนาของเขานะคะจะอยู่ที่ 0.5 เซนติเมตร ผลิตจาก rubber ที่มีความยืดหยุ่น ด้านบนจะบุด้วยหนังสังเคราะห์ค่ะ แต่ก็ไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะวัสดุเหล่านี้ค่ะ ถูกทดสอบมาแล้วค่ะว่ามีการระบายอากาศได้เป็นอย่างดีค่ะ เมื่อรู้คุณสมบัติรูปทรงขนาดน้ำหนักเรียบร้อยแล้ว เวลาตัดสินใจซื้อก็เลือกไม่ยากเลยค่ะสำหรับรุ่น 45 จะเหมาะกับรองเท้าผ้าใบกีฬาและก็ลำลอง จะเห็นว่าจะเหมาะกับรองเท้าที่เป็นทรงหน้ากว้างๆเลือกใช้แผ่นนี้ได้เลยค่ะ ถัดมาค่ะรุ่น 100 นะคะ รุ่นนี้ก็จะเหมาะกับรองเท้าผ้าใบลำลองใส่เดินใส่เล่นทั่วไปนะคะ รองเท้าก็จะเป็นทรงที่มีขนาดแคบลงมาหน่อยค่ะ และรุ่นสุดท้ายคือรุ่น 102 นะคะ เจ้าตัวนี้นะคะเหมาะกับรองเท้าหนังรองเท้าคัชชูทุกประเภท ที่ใส่ทำงาน รูปทรงรองเท้าก็จะเป็นทรงรองเท้าเรียว รองเท้าแคบค่ะ หวังว่าไอเทมเหล่านี้นะคะ จะถูกใจสายเดินเยอะๆลุยกันทั้งวันนะคะ รับรองแค่เสริมแผ่นนี้เข้าไปนะคะ เดินสบายเท้าฟินในทั้งวัน ไม่ต้องกังวลเรื่องปวดเท้าเลยค่ะ สามารถสั่งซื้อสินค้าของเราได้ที่ www.heelplus.com Shopee Lazada และก็ LINE Shopping ค่ะ หากอยากจะพูดคุยหรือขอคำปรึกษาเกี่ยวกับรองเท้าและก็สุขภาพเท้านะคะ สามารถทักมาได้ที่ @heelplus ค่ะ
Dance with the groove, all you got.